สวัสดีครับทุกคน บางทีตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมฉากหลังของผมถึงเป็นป่าไม้ เพราะว่า ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ วัดถ้ำเอราวัณ ขึ้นบันไดมา600กว่าขั้น ถึง ปากถ้ำแล้ว เขาเรียกถูกไหมปากถ้ำ นั่นแหละ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเบื้องหลังของผมมันเป็นป่า โอ้ย ปวดขามากเลยจริง บริเวณปากถ้ำก็จะมี รูปปั้นพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ องค์ใหญ่มาก ต้องขึ้นไปกราบพระก่อนไหมอ่ะ งั้น สักครู่นะทุกคน
3 hours later.
ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูปากถ้ำก่อน โอ้ย นี่ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะทุกคน ข้างในมันอาจจะมืดหน่อย แต่ก็นั่นแหละ ถ้ำ เราลงไปกันเลยไหม มันชื้นจังจะล้มไหมเนี่ย ข้างในมันลึกมาก ลึกมากๆ และคนก็น้อยมากด้วย มันเป็นวันธรรมดานะ ไม่ใช่แบบพวกเทศกาล หินปะการัง ไหนอะหินปะการัง ในกล้องมันน่าจะกลับด้านนะเอาจริง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนตัดต่อ กลับด้านให้อีกที อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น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  อ่างหิน ไหนอะอ่างหิน เออแต่ข้างในก็สวยนะว่าบาป ดูดิ ดูผนังถ้ำ สำหรับใครที่อยากลองท้าทายตัวเองหรือเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการเดินขึ้นบันได สำหรับมือใหม่สัก600ขั้นอะไรเงี้ย มาได้นะ วัดถ้ำเอราวัณจังหวัดเลย แถมแถวนี้ก็มีคาเฟ่เยอะแยะดี พระพุทธรูปในถ้ำ สวย เอาจริงกล้องอย่าถ่ายติดอะไรนะกลัว ตอนตัดต่อเงี้ยช็อกตายได้นะ จริงๆไม่ได้มาคนเดียวนะ มีเพื่อนอยู่ แต่ เราบอกเพื่อนไปว่า ไม่มารถพัง สุดท้ายรถซ่อมเสร็จทัน ก็เลยมาก่อน แล้วก็ไม่บอกว่ามาก่อนด้วยนะ มาแบบเซอร์ไพรส์ <laughs> เมื่อไรตรงนี้ยืน act ได้นะเนี่ย ถ้าเพื่อนมายืน act ตรงนี้ดีไหม แล้วก็แบบ hey bro <laughs> ไปเราลงไปกันก่อน ก่อนที่จะหาอะไรเซอร์ไพรส์คนอื่น ในนี้ก็จะเป็นส่วนลึกของถ้ำแล้วนะครับทุกคน เออ สวยงามใช่ไหมล่ะ มันเลิศเลยล่ะ CR มัดเดียว แสงตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ในมือถือมันจะสวยหรือเปล่า แต่ ความจริงมันสวยมากนะ แต่ข้างในมืดอะ หน้าก็มืดมืด เหงื่อไหลเยิ้มไปหมด หน้ามันชิบ หาย ที่เห็นว่าหน้าสว่างไม่ต้องสงสัยนะ เอาแฟลชมาอยู่
Smack my ass, ass, ass.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บันไดอีกแล้ว น่ากลัวไฟกระพริบ มีเด็กมาด้วย เป็นแบบเด็กตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย ขอเดาไว้ว่าไม่ถึง3ขวบ อาจจะ5ก็ได้ ไม่เกิน5ขวบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่เก่งมากเลย น้องเขาขึ้นมาแบบ จุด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  ไอเราที่17แล้ว เหนื่อยแทบตาย ภายในก็จะมีการเปิดไฟไว้เป็นระยะระยะนะ ไม่สว่างมาก เขาให้ชื่นชมแสงจากธรรมชาติแหละ ไม่ก็มันพัง โอ้ my god เหมือนได้ยินเสียงจากหลอดไฟ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากไฟหรือเสียงจากน้ำนะ ถ้ำธุดงค์ เราเข้าไปดูกันไหม ไปเข้าไปกัน อุ้ย ทำไมมันลื่นจังลูกพี่ ลื่นมาก ลงดีกว่า อุ้ย เสียงก้องมาก ชอบอะ ไม่กล้าพาเข้าไปดูส่วนในสุดของถ้ำธุดงค์ มันลื่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่เสียงกล้องดีนะ ชอบชอบ ถ้ำนางผมหอม เข้าไปดูข้างใน โอ้ ก็เลิศนะว่าบาป นางผมหอมนี่หอมจริงไหม ต่อไปก็เป็น เขาเขียนไว้ว่าหน้าผากลางถ้ำ มืดอะ พามองไม่ได้ ตอนนี้ก็จะล้มเองอยู่นะ หน้าผากลางถ้ำ มันสวยนะว่าบาป อุ้ยเหี้ย อุ้ย พูดไม่เพราะ จับโทรศัพท์ไงล่ะทีนี้ลืม อ๋อ นี่ไง อุ้ย ไปส่องตรงนี้ก่อน เอาให้ครบเกือบทุกมุม จะลื่นล้มอ่ะ อันนี้ถ้ำหินย้อย สวยนะ มันเลิศเลยล่ะ โอ้ย ไปเดินเข้าไปลึกกันต่อ ตามเสียงเด็กกรี๊ดไป ไม่รู้ว่าเขากรี๊ดอะไรจะล้มหรือเปล่า ขอโทษที่เอามองพื้นบ่อยๆนะ มันมองทางไม่เห็น เหงื่อไหลเป็นเม็ดเลย อุ้ย ดีดนิ้วทีดังทั้งถ้ำ โคตรชอบเลยเสียงก้องๆ มันเหมือนอยู่ในแบบวังวิหารอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาลึกมากแล้วนะ โอ้ย มีทางบันไดขึ้นด้วย ตอนนี้เราอยู่ตรงที่เห็ดหิน หนึ่งในส่วนของถ้ำ มันเลิศเลยล่ะ <laughs> อาจจะคิดว่าเหมือนมะเดี่ยว แต่คุณไม่ได้คิดไปเอง ช่วงนี้เสพมะเดี่ยวเยอะไปนิดหน่อย สังคมมอมเมาเยาวชนเบียวมะเดี่ยว อุ้ย จะล้ม ต้องไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ โอ้ย จะล้ม หรือมันสุดแค่นี้ แต่เสียงคนเขาอยู่ข้างในเต็มเลยอะ ใช่เสียงคนไหม เสียงคนละ เพ้อเจ้อ แต่เขาไปทางไหนอะอยากไปมั่ง เนาะ ตอนนี้ในถ้ำคือไม่มีสัญญาณเลย โอ้ย ใครโทรมารับไม่ได้นะเนี่ย โดนแม่บ่นชัวร์ไม่ได้ ตอนออกมาไม่ได้บอกใครเลย เขาเข้าไปกันยังไงอะ เดี๋ยวลองหาทางดูสักแป๊บนึงแล้วกัน เขาเข้าไปกันยังไง เขาไปทางไหน ตอนนี้ตาเริ่มพร่าเพราะแสงจากแฟลชแล้ว มันแยงตา อ๋อ เจอทางแล้ว เราก็คือเราต้อง ขึ้นมาตรงเห็ดหิน แล้วก็จะมีทางตรงนี้ อ๋อ อุ้ยชื้นมาก เกือบล้ม โอเค โอ้สวยสวยตรงนี้สวย สวยมาก มันเลิศอะ เก๋ ปิดแฟลชได้แล้วมั้งแสบตา เหมือนทางบันไดขึ้นสวรรค์อะ แต่คนบาปแบบเรา ขึ้นสวรรค์ได้จริงๆเหรอคะ ตายจริง ไม่สิวันนี้แต่งชุดขาวนะคะ <coughs> เป็นคนดีค่ะ อุ้ยอุ้ยจะล้ม อุ้ย อุ้ย ผมเกลียดบันได เหนื่อยมาก อุ้ยสวย ชอบอะ เก๋เกิน ปวดขา อุ้ย ชิบหาย โรคกลัวความสูงกำเริบ ช่วยด้วย กลัวกลัว บันไดชันจัง กลัวนะเนี่ย ไม่มองหลังไม่มองหลัง มันสูงมาก นั่งพักก่อน
จับเล็กลงไปจับเล็ก มา จับเล็กเด้อ จับเล็กจับเล็ก
มา
เอา
ขึ้นเลย แม่ก็ไม่ไหว
มาเขามาที่
ถึงแล้วครับทุกคน นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวของเขาเนาะ ตรงนี้จะเขียนว่าจุดชมวิว โอ้ยเหนื่อย ตรงนู้นเขียนว่า ครั้งหนึ่งชีวิตที่ถ้ำเอราวัณ อ๋อครั้งหนึ่ง ในชีวิตที่ถ้ำเอราวัณ What the วิวสวยใช้ได้ เดี๋ยว อู้สวย มองเห็นภูเขาแบบ สุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวตัด เขาขึ้นเป็นภาพเป็นคลิปแบบเป็นวิว ถ้ำวิวข้างนอกอย่างนี้เนาะ เพราะกล้องหน้ามัน กาก ไปใช้กล้องหลังกันครับ บ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.